โดนๆกินก็บ่เป็นหยังครับกินยาลดไขมันเอาเด้อ <laughs> นุ่มลิ้นดีมาก ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับหนุ่มโสภณอีกคือเก่านะครับมื้อนี้หนุ่มโสภณมีเมนูนี่ครับ ย่างเสือครับ <laughs> แบบบักพร้าวล้วนๆเลยครับมื้อนี้ขอแบบมันหลายๆขึ้นอยากกินครับว่าไม่หยังดอก <laughs> ผมย่างมาแล้วเรียบร้อยย่างแบบบ่ง้อถ่านครับแบบเขาเอิ้นดาดนะครับเนาะ กระทะดาดครับเนี่ยผมว่าสิมาวางไว้นี่เลยครับ นี่เลยครับสิมาหั่นครับ เดี๋ยวสิลงมาลงมือหั่นครับผม แซ่บๆครับมันสิสมกับคิดอยากบ่นี่ครับโอ้มันเลยครับ <laughs> เห็นบ่เนาะนี่ครับมันสิออกมาเป็นอย่างนี้ครับกระทะดาดครับผม ผมเอาไปนาบกับกระทะซื่อๆก็สิมาหั่น พอดีเลยนี่ บ่สุกปานใดครับ คือเอาแบบ <laughs> แบบบ่ดิบแต่ว่าบ่สุกนะครับ <laughs> หั่นบางๆนี่ครับสิออกมาเป็นแบบนี้เลยครับโอ้ทำกินจุครับ <laughs> เอาไปล่อไฟซื่อๆนี่ครับ นี่ครับ อันนี้น้ำบัด ลองตอนนี้ครับตอนนี้แบบมะพร้าวล้วนๆเลย <laughs> ผมไปสั่งเพิ่นบอกว่าเอาแบบติดมันหลายๆเนี่ยนะครับท่าน โอ้เห็ดน้ำตกคือสิแซ่บดีครับมันหลายๆนี่ ผู้ใดกินเป็นก็ แซ่บอยู่ครับผู้ใดกินบ่เป็นก็ <laughs> เบิ่งหนุ่มโสภณกินซื่อๆนะครับเนาะ นี่ครับมา แซ่บนำกันครับ ของเขาไปใส่ครับนี่ครับที่ของเขาใหญ่ๆคือเก่า <laughs> ว่างไว้นี่เห็นป่ะครับ ว่างไว้นี่แล้วกันแก้วนี่แก้วข้นๆเลยครับลืมเบิ่งให้เบิ่งครับ แจ่วขมบ่ได้ใส่ขี้เพี้ยครับมื้อนี้ใส่แต่บีครับใส่ดีเลยครับดีขม แล้วก็มีบักมะละที่เกาแซ่บๆกรอบๆครับ อันนี้เป็นข้าวเที่ยงนะครับ <laughs> ไว้นี่ซะกัน ตั้งนี่เนาะ <laughs> จะบ่เห็น โอ้เบิ่งมันครับมันครับ สุดยอดเลยไขมันล้วนๆ <laughs> โดนๆกินก็บ่เป็นหยังครับกินยาลดไขมันเอาเด้อ <laughs> นุ่มลิ้นดีมาก บรรยากาศยามเที่ยงคือเก่า ครับ เบิ่งคลิปหนุ่มโสภณก็อย่าลืม <coughs> กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มโสภณแหน่ <laughs> ผมว่ามันขาดอีหยังครับ ขาดแนวนี่ครับมันกินเนื้อกินไขมันก็ต้องมี จวดจักหน่อย โอ้ คือแซ่บแล้ววะนะ แซ่บๆน้องกันต่อครับ มันอ่อนๆ มันหลายๆที่เอาไปล้วนเฮ็ด ลาบก็แซ่บครับ คนอีสานเขาเอิ้นบักพร้าวครับ ติดปากติดข้าง เริ่มห่อนเลยครับ ขมเจอขม ลืมผัก นี่ครับ กับลาบก็แซ่บ ผักแพรวครับ มันหั่นตอนใหญ่พอมั้ง <laughs> ลองมันกันนะ ตุ้ยได้คำเขาใหญ่ ที่เฮ็ดให้สุกกว่านี้ <coughs> ก็ได้อยู่เลยครับ <laughs> แต่ว่าย่านมันบ่แซ่บนะย่านมันบ่หวาน <laughs> เอาแบบพอตื่นไฟไหม ครับ คุยน้ำจิ้มขมๆ ยำเหลือกับลาบ ฮ้อน เข้ากันดีครับ ขมเจอขม คือเสียงเอี่ยมวะ <laughs> รู้ป่ะท่านเนี่ยอิ่ม มันคือที่เวลากินข้าวมากอะ เหงื่อออกหน้าออกตา ก็เป็นยังไง น้ำหมูตอนนี้ เห็นบ่ครับ ครับ ใส่บักพริกกับกระเทียมไป <coughs> เนี่ยแตกซะ แซ่บ <laughs> คำใหญ่ๆเลย อิ่มแล้วเนี่ย แซ่บครับ สมกับอยากวะ เหื่อแตกเหื่อแตกคือเก่า ตามสไตล์ หนุ่มโสภณอิ่มแล้วครับ <laughs> จั่งใดก็ฝากคือเก่านะครับเนาะ ฝากกดติดตามซอยหนุ่มโสภณแหน่ กด Subscribe นั่นแหละครับ <laughs> แล้วก็ <coughs> หนุ่มโสภณก็สิมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนี่แหละครับ <laughs> บ่ไปไสดอก ก็สิเฮ็ดมาเรื่อยๆนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ